สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ถ้าเราพูดถึงคนที่ทำอาชีพเกษตรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนในสังคมก็จะมองว่าไอ้คนที่มันมาทำอาชีพเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกไม่มีความรู้ เป็นพวกที่เรียนหนังสือไม่เก่งสอบแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้ หรือ ไม่มีทาง ไม่มีทางไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องมาทำเกษตร มองว่าคนเกษตรเนี่ยเป็นคนชนชั้นล่างเป็นคนชนชั้นรากหญ้า ไม่ให้คุณค่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยไม่อยากจะทำ นั่นคือสิ่งที่สังคมมอบให้ นอกจากจากการดูถูกการเหยียดหยามการบูลลี่ต่างๆนานาแล้ว ก็ยังจะมองว่าคนทำเกษตรเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่มีคุณภาพ แม้แต่การเลือกตั้ง ถ้าเสียง มีสส คนใดคนหนึ่ง ถูกเลือกมาจากกลุ่มที่เป็นเกษตร กลุ่มคนที่ต่างจังหวัดเลือกเข้าไปนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า มันเป็นเสียงที่ไม่มีคุณภาพ ดูถูกแม้กระทั่ง คะแนนเสียงที่เขาลงเลือกตั้ง นั่นคือสิ่งที่สังคมมอบให้คนทำเกษตร แต่เขาลืมนึกไป ว่าคนทำเกษตรเนี่ยเป็นผู้ผลิตอาหาร ข้าวทุกเม็ด ผักทุกต้นผลไม้ทุกผลที่เขาได้ทานอิ่มได้อยู่ท้องได้กินอยู่อย่างสุขสบายทุกวันเนี่ย มันก็เป็น แรงงานชั้นต่ำๆจากฝีมือคนทำเกษตรนี่แหละ นอกจากจะไม่ นอกจากจะไม่ให้คุณค่าคนคนทำเกษตรแล้วเนี่ย ยังรังแกคนเกษตร ยังเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบคนทำเกษตร ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ผมเคยไปขายกล้วยเนี่ยผมขายกล้วยราคาหวีละยี่สิบบาท เขาต่อราคา คนมาซื้อเนี่ยต่อราคาสิบบาทได้ไหมสิบห้าบาทได้ไหม ต่างกัน เวลาเราไปนั่งทานอาหารในร้านอาหารในสวนอาหารหรือร้านอาหารในห้าง เขาคิดบิลมา ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สั่งเขาเช็คบิลเขาก็เอาบิลมาให้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นอกจากเราไม่ต่อราคากันแล้วเนี่ย เรากลับเพิ่มให้เขาอีก เราจ่ายตังค์เขาไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วบอกว่าไม่ต้องทอน นอกจากไม่ต่อ แล้วยังเพิ่มให้เขาอีก เขามองว่าไอ้การเพิ่มให้เขาเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นมารยาททางสังคม เป็นมารยาทที่ดี ไม่ให้ทิปพนักงานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราไม่มีมารยาทหรืออาจจะถูกดูถูกจากคนรอบข้างได้ ดูถูกจากเพื่อนฝูงได้อะไรวะ จ่ายค่าอาหารเป๊ะเลยเป็นคนขี้เหนียวเป็นคนเค็มขนาดนั้นเลยเหรอนั่นคือสังคมมอง แต่ต่างกัน เวลามาซื้อสินค้าเกษตร ถ้าต่อไม่ได้เนี่ยรู้สึกจะเสียหน้า ซื้อส้มโลนึงเนี่ยสามสิบบาทสี่สิบบาท ถ้าไม่ได้ต่อได้สักห้าบาทสองบาทเนี่ย เดี๋ยวจะรู้สึกเสียหน้า รับไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนรับไม่ได้ นั่นคือการมองที่ต่างกัน การให้คุณค่าคนทำเกษตร กับการให้คุณค่าสินค้าที่ของคนรวยสินค้าของนายทุน เขาให้ค่าที่ต่างกัน ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถาม เอ๊ะ ก็เขามองเกษตรเป็นคนแบบนี้แล้ว ทำไม ทำไมยังมาทำอาชีพเกษตร ก็คำตอบไม่ยาก เกษตรคือการให้ความเป็นอิสระแก่ชีวิตของผม ผมจึงเลือกมาทำอาชีพนี้ ชีวิตผมจะมีความเป็นอิสระ ซึ่งมันตรงกับนิสัยส่วนตัว เอกลักษณ์ส่วนตัวของผม ที่ชอบความเป็นอิสระ ถามว่าทำไมถึงผมต้องหาความเป็นอิสระ คนเราเกิดมาเนี่ย ถ้าเรามองเรื่องสัจธรรมทางศาสนาเนี่ย เกิดแล้วก็ตาย เราเกิดมาเพื่ออะไร ก็เกิดมาเพื่อตาย ตอบง่ายๆเลย แต่ระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราต้องใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็น ในแบบที่เราชอบ มนุษย์ทุกคนนะครับผม การจะมันที่มนุษย์ทุกคนจะมีความสุขได้ นั่นก็คือความเป็นอิสระ อิสระก็คือความสุขที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ถ้าทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ผมอาจจะพูดแล้วมันเป็นปรัชญา อาจจะไม่เข้าใจ จริงๆนะครับผม ความเป็นอิสระนี่คือทุกสิ่งของการใช้ชีวิต ตราบใดที่เราไม่ต้องฟังคำสั่งใคร ในการทำงานเราไม่ต้องฟังคำสั่งใคร ไม่ต้องถูกให้ใครบงการ ใช้ทำนู่นใช้ทำนี่ ชีวิตเราจะสุขสบายมาก ชีวิตเราจะเป็นอิสระมาก แล้วเราจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเกษตรเนี่ยมันให้ความเป็นอิสระ เกษตรเนี่ยหลายคนบอกว่าต้องทำงานตากแดดตากตำหลังสู้ฟ้าหน้าสู่ดิน ทำงานหนัก แต่มันก็มีเกษตรอีกหลายอย่างนะ เกษตรมันมีหลายชนิด ไม่ใช่ว่าเหมารวมเป็นเกษตรแบบนั้นไปหมด เกษตรที่เราเห็นในภาพที่ตามที่เราอ่านหนังสือมาตอนเด็กๆว่าเป็นคนชนชั้นแรงงานเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้หลังสู้ฟ้าหน้าสู่ดิน เกษตรในแบบที่ผมทำเนี่ย มันเป็นเกษตรที่ไม่ได้ลำบากมาก ถามว่าลำบาก มีความลำบากมากไหม ไม่ลำบากมาก มันเป็นเกษตรที่ถามว่าคนทำเกษตรเนี่ยเป็นคนจนและเป็นหนี้ แต่ทำเกษตรอย่างผมเนี่ยไม่จนไม่เป็นหนี้ อาจจะไม่รวย แต่ก็ไม่จนน่ะ คือก็พอมีพอกิน แต่ถามว่าถ้าเอาเอ่อความเยอะของเงินเนี่ย ระดับของเงินมาวัดเนี่ย ถามว่าผมเป็นคนจนไหม ก็คงจะใช่ ถ้าเอาเงินตัวเงินมาวัดนะ ก็คงจะใช่ แต่ถามว่ามีกินทุกวันไหม มีกินทุกวันนะครับ อย่างที่สองก็อย่างที่บอกไปคือ มันมีแหล่งอาหารเราปลูกอาหารได้กินเอง การใช้ใช้ชีวิตให้มันอยู่ได้ยาวนานใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเป็นโรค บางคนทำงานในเมืองเนี่ย ทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานหาเงินเนี่ยใช้ร่างกายไปทำงานวันละแปดชั่วโมงไม่พอต้องทำโอทีวันละสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าอยากจะได้เงินเยอะๆเพื่อจะได้เงิน ทำงานเยอะๆเพื่อจะได้เงินกลับมาเยอะ ก็คือใช้ร่างกายไปเยอะ แต่พอใช้ร่างกายไปเยอะแล้วเนี่ย โรคมันก็ถามหาร่างกายมันก็ไม่มีความแข็งแรงเพราะว่าเราใช้ร่างกายหนักเกินไป แต่การมาทำเกษตรเนี่ย นอกจากมันได้อากาศที่ดีแล้วเนี่ยไม่ไปต้องไปเสี่ยงกับควันดำฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รถติด ความเครียดในการขับรถ หรือความเครียดในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเป็นคนอย่างโน้นอย่างนี้ หรือไปเจอกับลูกค้า ที่เอาแต่ใจตัวเองอะไรเงี้ยความเครียดมันจะมีเยอะแต่คนทำเกษตรเนี่ยทำงานของตัวเอง มีที่ทำงานของเป็นของตัวเอง เพราะนั้นทำงานทุกวันเนี่ยมันจะไม่ค่อยเครียดความเครียดไม่มีบรรยากาศมันจะดีมีต้นไม้มีนกมาร้องระหว่างที่ผมทำคลิปเนี่ยถ่ายทำคลิปเนี่ยมันก็จะมีนกมาส่งเสียงเจียวจ้าวส่งเสียงขันส่งเสียงหยอกล้อกันอยู่มันเป็นธรรมชาติที่ ที่ผมหา หลายๆคนอาจจะโหยหาก็ได้ ทำไมไม่ได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี นี่แหละเกษตรมันตอบโจทย์ในเรื่องแบบนี้ ผมถึงได้มาทำเกษตร เกษตรมันให้อะไรให้ชีวิตเราหลายๆอย่าง ให้วิธีการคิด ให้วิธีการใช้ชีวิต มันมีสัจธรรมให้เรารู้ในหลายๆเรื่อง ต้นไม้ถ้าดูเราดูแลมันดีมันก็จะเจริญเติบโตงอกงามเหมือนกัน คนรอบข้างเราถ้าเราดูแลเขาอย่างดี เราก็จะได้ความรักจากคนรอบข้าง นั่นคือ วิธีคนทำเกษตร ที่มันได้จากการทำเกษตร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คิดจะมาทำเกษตรเนี่ยอย่ามองภาพสวยๆอย่างผมนะครับผม ให้มองเข้าใจว่าการมาทำเกษตรเนี่ยคือการวางแผนทำธุรกิจ อย่างหนึ่งเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้นะครับผมอย่าที่สังคมเข้าใจว่า ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาทำเกษตรแต่ใช่ว่ามาทำเกษตรแล้วมันจะเป็นเรื่องง่าย มันไม่ง่าย หอบเงินมาทำเกษตรเงินล้านมาทำเกษตรเนี่ย อาจจะหายวับไปในปีเดียวก็ได้ โดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยถ้าทำไม่เป็น ถ้าไม่รู้จักวางแผนไม่รู้จักหาความรู้ เพราะฉะนั้นอยากมีความสุข อยากรู้จักความสุขที่แท้จริง อยากอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ อยากกินอาหารดีๆ อยากมีอิสระในการดำรงชีวิต อยากมีชีวิตที่เราสามารถออกแบบเองได้ ลองมาใช้ชีวิตแบบวิถีเกษตรดูครับ สวัสดีครับ